มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ได้จัดโครงการเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงที่ตำบลพรหมมาสตร์ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นายสมโภชน์ ทำเสมอดี ประธานมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ ได้จัดโครงการเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ที่อำเภอเมืองลพบุรี ซึ่งในครั้งนี้ได้ลงพื้นที่ตำบลพรหมมาสตร์ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพรหมมาสตร์ พร้อมด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่คอยอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดี ซึ่งในครั้งนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงถึง สิบห้า คน โดยทุกคนได้รับมอบข้าวสารจำนวน ยี่สิบห้า กิโลกรัม นมพร้อมดื่ม สอง ลัง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แป้งทาตัว น้ำยาล้างจาน สิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต และเงินจำนวน สองพัน บาท ให้กับผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้โดยได้ดำเนินการป้องกันและควบคุมการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดครับ
ขอเป็นตัวแทนนะคะเป็นกำนันตำบลพรหมาสขอตอบตอบขอขอบคุณเป็นตัวแทนขอบคุณมูลนิธิ
ครับครับ
อ่าสามัคคีสงเคราะห์ลพบุรีนะคะนำโดยท่านประธาน
ครับ
แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่มาช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมาก ครับก็ ขอขอบคุณ อ่าท่านกำนันแล้วก็ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับที่วันนี้อำนวยความสะดวกให้กับมูลนิธิ มูลนิธิก็จะได้มีโอกาสมาเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ที่ตำบล
ผมมาก
พรหมมาศเนี่ยวันนี้ก็รู้สึกว่า เอ่อก็เป็นที่น่าสงสารน่าเวทนานะแล้วก็ มูลนิธิเราก็มีเอ่อ สิ่งอันละเล็กอันละน้อยที่จะ ช่วยเหลือผู้ป่วยนะถ้าโอกาสหน้าถ้ามี โอกาสหน้าก็จะมาใหม่นะครับก็ขอขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
และมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่ามีมูลนิธิจะให้เหลือให้ทางตำบลช่วยเหลือไม่ว่าเป็นอสม หน่วยงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ อย่างสมมติว่ามีการเผาศพไม่มีญาตินะคะ มาบริการรับมีมาติดต่อได้นะคะมีช่วยเหลือเต็มที่ค่ะ
อ่าครับ ขอบคุณครับก็ใกล้แล้วเดี๋ยวก็มี
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณเช่นกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ